อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับผมครับต้นทุ่งกุลาครับเมื่อนี้ผมก็ยังอยู่ที่บ้านเตยตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับยังบ่ท่านใดหนีจากน้องโจนะครับหนุ่มราชภัฏของเฮาครับครับน้องโจแนะนำตัวกับพี่น้องเฮาหน่อยครับ
ครับผมโจนะครับอยู่บ้านเต้ยครับอยู่ไอ้ทุ่งกุลานี่แหละ
น้องโจก็ตามที่บอกว่านะครับเรียนจบ
ราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา
ครับผม
อยู่กรุงเทพ เรียนคณะครุศาสตร์ เอกภาษาเอกสังคม
ครับ
<coughs>
ตอนนี้น้องโจกับคลิปที่ล่องกับอ้ายก็มีอยู่2คลิปแล้วเด้ก็มีคลิปรถไถรถอีแท็กแต่ว่าเป็นเครื่องมอไซค์
ครับ แม่นครับ แม่นครับ
แล้วก็หนุ่มราชภัฏมาเลี้ยงเป็ด
แม่นครับ
นะครับวันนี้ก็มาพ่อรถอีกคันหนึ่งน้องโจนี่มาเข็นรถได้เนาะไหมเนาะครับ
ก็มักเฮ็ดแนวแปลกๆนะ
ครับผมครับ
<laughs> เอาไว้ใช้งานเจ้าของนี่แหละอันคอมเมนต์นะในคลิปไอ้รถไถที่แรก
ครับ
เขาอยากเห็นพุ่นว่า
ครับ
<laughs> เขาอยากเห็นคันพวงมาลัยเขาว่า
อ๋อที่เขาสัญญาไว้ว่าสิไทยทำขั้นพวงมาไล่เนาะครับ
แม่นครับแม่น
เอาน้องโจมาพาพี่น้องมาเบิ่งเลยครับ
ครับผม นี่ครับคันนี้ล่ะ <laughs> ก็ <coughs> คันนี้ก็สิเป็นอัน เครื่องมอเตอร์ไซค์เฮือน
ครับ
แต่ว่าตัวนี้เป็นเครื่องใน110ครับผม เครื่องใน110ก็สิเฮ็ดในแบบว่า เป็น4ล้อครับ แบบเลี้ยวแบบพวงมาลัยครับ ระบบ ขับเคลื่อนมันสิเป็นเครื่องขับเคลื่อนล้อหลัง เป็นแบบเพลา ตรงเลยครับบ่แม่นเพลาอิสระ
ครับ
ครับผม
ในส่วนของพวงมาลัยน้องโจซอยบอกนะครับว่าพวงมาลัยเขาต่อเชื่อมจังไดครับ
ก็คือ อันนี้ปกติเฮ็ดเป็นแบบว่า อันนี้มันสิบ่มีโช้คด้วยครับสิเฮ็ดแบบว่าบ่มีโช้คสิเป็น แบบติดกับคัสซีเลย อันนี้ผมก็สิใส่โยงมาจากพวงมาลัยมาลงมานี่มาต่อเป็นสเตอร์ทดสเตอร์ครับเพราะว่า คันเกิดเฮาบ่ทดเฮาเอาอันนี้เลยคือ เฮาเลี้ยวซ้ำนี่มันสิไปแห้ง
ครับ
เฮาเลี้ยวค่อยๆซ้ำนี่ปุ๊บมันสิวืดไปแห้งเวลาเฮาขี่เร็วๆมันสิ เวลาเฮามันตกหลุมบางทีมันสิสะบัดปุ๊บมันสิรถมันสิพลิกเลยอันนี้คือเฮาต้องแบบว่าให้มันมีรอบหลายๆไหมครับเนี่ยรอบให้มันได้รอบหลายๆเวลามันตกหลุมตกหยังเฮาสิได้ บังคับให้มันอยู่ไหมครับ ก็เอามาใส่คันชักมาใส่ ไอ้ตัวควบคุมล้อมันนี่ปกติของมันครับอันนี้ก็โยงมาใส่ล้อนี่นำครับผม อันนี้ <coughs> ก็สิมี ข้างหน้าก็ชุดหน้าก็สิง่ายๆจังซี่แหละครับ
ครับ
ส่วนข้างหลัง เฮานี่คือ มันสิเป็น เครื่องผมสิวางเครื่องไว้กลางรถเลยครับ วางเครื่องไว้กลางรถเลยแล้วก็ต่อ ไอ้โซ่ เนี่ย เนี่ยมันจะมีโซ่ปุ๊บลงมาหาเพลาเลย ครับล้อนี่ก็คือ บ่ มันสิสามารถปรับฟรีได้ข้างหนึง ผมสิเจาะเฮ็ดเป็นอันนี้ไว้ปรับฟรีได้ข้างหนึงแต่ว่าตอนนี้คือผมใส่คือ บ่ฟรีเลยครับสองล้อพร้อมกันเลย มันแห้งกว่ากันไหม
เป็นการขับเคลื่อนสองล้อพร้อมกัน
แม่นครับแต่ถ้าขนหนักๆนี่เราต้องปรับฟรีล้อหนึ่งเพราะว่าเวลาเลี้ยวมันจะเลี้ยวง่ายแต่ว่าความแห้งมันอาจจะลดลงไปอีกครับ ก็คือตอนนี้คือผมบ่ได้ขนหนักผมใส่สองล้อขับเลย ครับผมอันนี้มากก็สิมี <coughs> ออกมาถังน้ำมันก็สิเอาไว้ข้างเทิงเนี่ย ตะกี้ไว้ข้างล่างน่ะมันไหลบ่สะดวกผมเลยย้ายเอาไว้ข้างเทิงอีก ครับ
มันก็เติมง่ายกว่ากันเนาะครับ
แม่นแล้วก็ไอ้นี่ฟังทางนี้ ขาสตาร์ทผมสิโยงออกมาเลยอันนี้คือใส่สเตอร์กับหม่องสตาร์ทปุ๊บโยงออกมา ไว้ข้างนอกโยงมาเลยครับเนี่ยแล้วเราสตาร์ทง่าย ครับ <coughs> แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นเกียร์ ต่อจากขาเกียร์มาครับ เกียร์ลงไปข้างล่าง แล้วก็มา อันนี้คันเร่ง เบรกแล้วก็คาดอยู่นี่ บอกว่างตำแหน่งไว้คือจังรถใหญ่เขานั่นแหละรถยนต์ล่ะ ครับ
พวกคัสซี่พวกหยังก็สร้างขึ้นเองหมดเลยแม่นบ่ครับตัวนี้
แม่นครับ แม่น
เป็นงานสร้างแบบของแท้เลย
แม่นครับ งานสร้าง
บ่แม่นงานดัดแปลงเนาะ
แม่นครับสร้างขึ้นมาใหม่เบิดเลยครับ พวกพ่อพวกหยังก็ไปเขาลงกึ่งให้เขากึ่งเผาให้ เบิดเลย อันนี้กับพวกกระบุงกระบะเขาก็ สร้างใหม่เบิด
หมู่ไฟหมู่หยังก็มีการต่อใส่ได้แม่นบ่ครับ
ใส่ได้ครับใส่ได้ไฟใส่ได้นี่ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้เบิ่งก็ได้ สตาร์ท มีหอดกุญแจอันนี้ก็กุญแจ
เอาล่ะครับบัดนี้สิให้น้องโจสตาร์ทให้เบิ่งได้ครับ โอเคครับ
นี่แหละขี่มันก็สิอยู่ประมาณนี้
สำหรับประโยชน์ในการใส่สอยน้องโจเอาไว้เฮ็ดหยังครับขั้นนี้ครับ
<laughs> ก็ขนหญ้าให้งัว ไปให้ไปหน้า
แล้วก็ขนไข่เป็ดไปขาย
แล้วก็เมียน ขนหัวอาหารขนไข่เป็ดจังซี่ล่ะครับ
เบ็ดเซ็ตรถคันนี้นี่งบประมาณหมดจักบาทครับ
เบ็ดเสร็จคันนี้นะ ประมาณหมื่นบ่เกิน15,000ดอก
โตนี่บ่เกิน15,000
แม่นครับ
ก็ใช้ประโยชน์
แม่น
ในฟาร์มในกิจการของเฮาได้
แม่นครับ
น้องโจมีเบอร์โทรมีหยังบ่ครับ
มีอยู่ครับผมเบอร์โทรนะครับ088 570 7587ครับ
แล้วก็ Facebook ก็มีแม่นบ่ครับ
ครับผม Facebook อาทิตย์โจ ARTIT แล้วก็วรรค JO
ครับ
ครับผม
ถามเรื่องหยังได้แน่ครับใน Facebook ครับ
ก็เรื่องรถเรื่องก็มาถามได้ครับ
เรื่องรถเรื่องเป็ด
แม่น
เรื่องเป็ดก็ถามได้แม่นบ่ครับ
อยากได้ไข่เป็ดก็ถามได้ครับ
ครับปัญหาหัวใจห้ามถามแม่นบ่ครับ
<laughs> แม่นครับ
<laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องโจหลายๆครับผมกับน้องโจลาไปแล้วครับ
ครับผม